สวัสดีครับ อยู่กับช่องอาร์มซ่าพาเลาะนะครับ วันนี้จะมาดูการปะยางแบบ แทงตัวหนอนนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมก็มีนี่ครับ ชุดแทงยางครับ อันนี้เป็นตัว เปิดรูนะครับ ตัวขยายรู อันนี้เป็นตัวขัดยางครับนี่ครับ มันจะเป็นเหมือนตะไบ แล้วก็ตัวเข็มแทงตัวหนอนครับ แล้วก็ นี่ครับ ตัวหนอนปะยาง นี่ครับ แล้วก็มี น้ำแฟบครับ ไว้ดูรอยรั่วครับ อันดับที่หนึ่งเราก็มาเช็คหารอยรั่วก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับราดน้ำแฟบลงไป ที่ยางครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ น่าจะเป็น ต้องดูก่อนนะครับ ว่าเหยียบอะไรมา เนี่ยครับ น่าจะเป็นตะปูครับ อันดับที่หนึ่งเราก็เอา ตัวตะปูออกก่อน นี่ครับ นี่ครับ เห็นแต่หัวครับ น่าจะเป็นตะปู นะครับ เนี่ยครับ เป็นตะปูครับ นี่ครับเราต้องเอาตะปูออกก่อน นี่ครับ นะครับ เราต้องเอาตะปูออกก่อนครับ นี่ครับ ออกแล้วครับ นี่ครับ ตะปูเก่า ขั้นตอนที่สองเราก็จะใช้ตัวนี้ครับ ขยายรูเพื่อแทงตัวหนอน นี่ครับ ต้องออกแรงหน่อยครับ นะครับ วิธีการปะยางแบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งครับ ไม่ต้องถอดล้อก็ได้ครับ ทำกับตัวรถเลย ง่ายดี เพราะว่ารถหนักครับ ถอดล้อยาก รถบรรทุกหนักทีเดียว แล้วก็แทงให้มันได้ที่นะครับ แทงจนกว่ามันจะหลวม แล้วเราถึงจะเอาตัวขัดมาขัดครับ นี่ครับ คว้านไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมุนได้คล่องๆหน่อย นะครับแล้วเราก็ดึงออกมานะครับ ทีนี้เราก็ใช้ ตัวทำความสะอาดรูนี่ครับ มันจะเป็นเหมือนตะไบ นะครับ ขัด ทีนี้เราก็ขัด นะครับ ขัดรู ขัดเข้าออกเข้าออกจนกว่ามันจะหลวมนะครับ จนกว่ามันจะคล่อง นี่ครับ ขัดถูเข้าออก อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราขัด รู มันไม่ใหญ่พอ แล้วตัวหนอนแทงเข้าไม่ได้ นี่จะแทงลำบากครับเนี่ยครับ แต่ว่าตัวหนอนแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันบางยี่ห้อก็จะผอมหน่อย ยี่ห้อนี้ก็จะอ้วนหน่อยเนี่ยครับ เราก็ต้องขัดจนกว่ามันจะคล่องครับ เนี่ยครับ พอขัดเสร็จแล้วก็เอาตัวหนอนเนี่ยครับ ที่เราจะแทงเนี่ยครับ ใส่เข้าไปในเข็มเนี่ยครับ ใส่เข้าไปในเข็มที่จะแทงนะครับนะครับ ใส่เข้าไปในลักษณะนี้ นี่ครับ แล้วเราก็ถอดตัวนี้ออก แล้วเราก็จะแทง นะครับ วิธีทำผมก็ใส่ตัวหนอนเข้าไปแล้วจะพับ เข้ามาอย่างนี้ครับ พับเข้าหากัน เนี่ยครับ นี่คือวิธีของผมนะครับ เนี่ยครับ เราก็เติมลมเนี่ยครับ พอปะเสร็จแทงเสร็จ เติมลมแล้วก็เช็ครอยรั่วอีกทีหนึ่ง เราก็เติมลมดู ข้อดีของตัวนี้มันก็ดีกว่าปะสตรีมคือ มันทำง่ายครับ มันทำง่าย แล้วก็ เวลายางบางๆอ่ะ มันไม่บวมเหมือนปะสตรีม นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเติมลม แล้วก็เช็คดูรอยรั่วอีกทีหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็เช็คดูว่า รั่วหรือเปล่าเนี่ยครับ อยู่สนิทครับ อยู่สนิทก็แสดงว่าการปะยางครั้งนี้จบครับเนี่ย ไม่มี การรั่วออกมา สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ